นี่ข้าวน้ำนี่เบิดแล้วบ่
ก็ซื้อกินอยู่ ก็
โอ
หาก้ค่อนข้างก็ซื้อกินก็หาเงินก็เกือบสิบ่ทันหั้นแหละ เพราะว่าช่วงนี้ก็ข้าวมันก็
แพงแน่
ตอน โดยตอนก่อนก่อนก็แฮ่งแพง เพราะว่าตอนนี้ก็เพราะว่ายามนาแล้วมันก็อยากลดลงแหน่
แม่นแต่ก่อนนะ
ก็พอหากินทันแห
เออ
อืม
น่
อืม
เฮ็ดนา
อ้าวไป
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเอ่ยมื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับบ่าวสุขบ้านเฮาคนเก่าคนเดิมเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเนาะ ก็ เรื่องราวมื้อนี้กับบ่าวสุขก็ ที่แหละพี่น้องเอ้ยได้มาเยี่ยมยามถามข่าวที่ทางบ้านนาโพพี่น้องเนาะเรื่องผู้เสกผู้สาวว่าเพิ่นเปิดใจบ่เนาะ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับชมรับฟังนำกันว่าเรื่องราวของเพิ่นเป็นจังใด เนาะก็โอเคพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ มาฮอดมาถึงฮอดเฮือนฮอดซานเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยหากก็ยังบ่ฮอดปานใดดอกหากสิฮอดหน้าบ้านพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง เอาเบิ่งมาชมนำกันได้เลย ว่าผู้เสกผู้สาว ลาวฮอนี่สิงามอยู่บ่มีผู้จบผู้งามส่ำใดพี่น้องเนาะ ทางบ่ชุกก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับชมรับฟัง เรื่องราวของชีวิตของผู้เสกผู้สาว ทางนี้พี่น้องเนาะ กะมื้อนี้ก็มาหลายคู่หลายคนนี่ดอก กะมานำกันกับ ลุงใหญ่เฮาว่า สบายดีเด้อ
โดยโดยสบายดีบ่าวสุกนา
จ้าแล้วก็ว่าสีพอง
โดยสบาย
สบายดีเนาะ
จ้าโอ
ดี
มา
เค
สบายดีเนาะ
กันมื้อนี้
จ้า
เจ้า
ทายแล้วบ่
ยังอยู่เนาะ
ยังอยู่
ยังยัง
อันทั้งลุงใหญ่ได้สั่น
ยังอยู่กำลังมาฮอดมาถึงกับบ่าวสีทองพอดี
โอ้เขา จ้า เข้าพบกันเลยเนาะ
โดยโดยโดย
โอเคไป
เออ
เลย
โดยสบายดี
สบายดี
สบายดี
โดย
สบายดีคือกัน
สบายดีลูก
โดย
โดย
จ้า
โอเค
ขออนุญาตถามชื่อเสียงเรียงนามน้องหน่อยนะน้องชื่อหยังน้อ
ชื่อต่าย
น้องต่าย
โดย
โอ้อายุจักปีแล้วนะ
สิบหกสิเข้าสิบเจ็ด
โอ้ สิบหกปีสิเข้าสิบเจ็ดแล้วเนาะ
อืม
โดย
อืมว่า
โดย
สิบเจ็ดเนาะพอง่ายก็คือว่า
โดย
แม่นเริ่มสิเข้ายังบ่กี่เดือนนะเนาะ
โดย โดย
อืม
เออ
ทางน้องเพิ่นกะ อันนี้เฮือนเจ้าเองบ่
บ่ เรือนสาวแพ
เฮือนสาวแพ
อืมเฮือนสาวเพ
โดย
โอ้เจ้าเป็นหลานบ่
พี่น้องเอ้ยอันนี้นะ
โดย
อืมจะบ่ตั้งหน้าตาจะคล้ายๆกันเนาะ
แม่น
แม่น หน้าตาเพิ่นก็จะคือกันกับสะแพสะแพไปทางใดซะมื้อนี้
สาวแพรเลาไปนา
โอ้เกี่ยวข้าวแล้วบ่
ยังบ่ทันเกี่ยว ก็เพิ่นก็ออกไปเล่นหั้นแหละ ไปเบิ่งนา เพราะว่ามาก็ยังบ่ทันได้ออกไปเบิ่งจักเทื่อ
อืมโดยตั้งแต่มายังบ่ออกไปนา
อ๋อ
โดย
อ่า
ค่ำบ่เพิ่นมา
ก็ค่ำประมาณอยู่ว่าสามสี่โมงนี่แหละเพิ่นจั่งมาแต่ละมื้อค่ะ
โอ
อืม้โดยโดย
โอ้พี่น้องเนาะมากะบ่พ้อสาวแพรพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพ่อแต่น้องหลานสาว
แต่ว่า พ่อหลานเพิ่น
แม่นพ่อหลานเพิ่นมื้อนี้เนาะ
แม่น คนงามคือกันเนาะ
แต่
แม่
โอ้บ่ธรรมดาได้นี่
น <laughs>
<laughs>
เออ
อันเฮาอยากถามเรื่องราวของเราเป็นจริงอะนะว่าเราเป็นผู้สาวบ่หรือว่าเป็นแม่ฮ้างอะสาวโสดบ่เรานี่ยังบ่
ทางน้อง
โดย
ยังบ่เคยได้ผัวจักเทื่อ
บ่เคย
โอ
เนาะโอ้
ผู้สาว้โสดจริงๆ
โดย
แม่น
โดย
ยังบ่มีผู้มาโอ้มาลมบ่
บ่ เพราะว่าเรือนก็ไกลหมู่หั้นแหละ ก็บ่มีไผค่อยออกมาเล่นดอก
เออ เออแม่นพี่น้องเพราะว่าเพื่อนเพิ่นก็ไกลออก
แม่นมันก็อยู่นอกบ้านนี่เนาะ
ไกล
ไกลไกล
โดย
อ่
เออ
มีแต่ป่าเลยบ่แถวนี้นะ
า
โดย ป่าหมดเลย
โอ
อื้ม
เฮือนเพิ่นติด
เพื่อนเพิ่นอยู่นอก
อยู่นอก
อ่ามันแบบว่าบ่ได้มีผู้ออกมาเล่นก็ก็บ่มีผู้แบบว่าโทรมาเล่นมันหยังบ่บ่ได้มีบ่
โดย ก็บ่ ค่อนข้างก็บ่ได้โทรบ่ได้เล่นนำกันดอก เพราะว่าก็บ่มีหั้นแหละ บ่มีไผหั้นแหละ
โดยอ่าน้องได้เรียนหนังสืออยู่บ่
ก็เรียน เรียนฮอดห้อง ป. สี่ ก็ออก เพราะว่าออกมาหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดการช่วยพ่อช่วยแม่ เพราะว่าพ่อแม่ก็ยากน้องยากหลาน ก็เลยบ่ได้เรียน
อ๋อ
โอ
แบบบ่มีทุนการศึกษาต่ออีกก็แม่น
้
โดย
อ่า
โอ้แล้วก็ออกโรงเรียนนี่มาได้หลายปีแล้วเบิ่งนี่เนาะ
โดย
โอ้
อืมโดยโดยอ่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่นาง
โดย ก็เฮ็ด เฮ็ดคุปี แต่ว่าก็ข้าวก็บ่กุ้มกินทุกปีหั้นแหละ เพราะว่าก็แม่ก็ยากน้องยากหลานหั้นแหละ ก็เลยยากแหน่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็
อ๋ออยู่เรือนเจ้ามีกันจักคนจ้ะ
มีก็แปดเก้าคนพู้นแหละ คันรวมเบิดก็ประมาณสิบปลายคน
โอ
บัดนี้้เข้าได้แต่ละปีได้จักสอบต่อปี
หลายเนาะ
สามสิบห้าหรือว่าสี่สิบขึ้นไป
โอ้บ่กุ้มได้
มันก็บ่คุ้มแท้เนาะ
อืมบ่คุ้มเด้อเนาะคน
คน
โดย
เป็นสิบเนาะ
หลายเนาะ
แม่น
เออบ่ได้ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ลูก
ก็บ่ได้ไป พ่อแม่ก็ยังบ่ให้ไปหั้นแหละ อายุก็
อืม
ยังบ่พอเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์ อีกอย่างก็แม่พ่อก็ยังบ่มีเงินเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์ให้
เออ
โดย
อ๋อ
อ่าน้องนี่เป็นลูกกกบ่
บ่ เป็นลูกผู้ที่สี่
อ๋อลูกคนที่
สี่
แล้วก็มีเอื้อย
สี่เนาะ
โดย
มีอ้ายอีก
โดยก็มี
แต่ละมื้อนี่น้องไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง
แล้วก็มีน้องอีก
ก็เฮ็ดก็มื้อนี้ก็แม่ไปนาก็อยู่เรือนท่าแม่ท่าพ่อ เพราะว่าถ้าไปนาเบิดก็เรือนก็มันอยู่นอกทางก็เลยย้านหั้นนี่เสียหายหั้นแหละ ก็เลย
โอ
โอ้
อืม
อยู่
แม่นความเพิ่นอยู่ใด
้โดยแม่นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โดย
เพราะว่าเฮือนมันก็อยู่นอกหมู่แล้วก็อยู่แคมป์ป่านี่เนาะ
โดย
แม่นเรือนเพิ่นอยู่นอกเนาะ
แม่น โดย
อยู่นอกพี่น้องก็บ่มีผู้มาลิ้นมาโอ้มาลมนำเพิ่นเนาะก็คือว่าไกลหมู่
ยันว่าไป หาขุดมันแดดเนาะขุดจิหลอกจิรอไปขาย
โดย ก็ไปลางมื้อก็
เพื่อน ใช้พื้นใช้ไผอยู่บ่ล่ะ
ไปเกี่ยวข้าวอยู่ เรือนก็บ่ได้มีฟืนมีไฟเดะ
บ่มี
อื
โดย
โอ้ใต้หยังแต่กลางคืนน่ะมาใต้ไฟอยู่น่ะ
ม
โคมก็ไปขอสากนำหมู่หั้นแหละ ก็พอได้ใช้
โอ้
โอ
โอ้
บ่มีไฟฟ้าเข้าพี่น้องเอ้ย
้
โดย
โทรศัพท์ก็ไปขอสากนำหมู่อะ
โดย โทรศัพท์ก็เล่นโทรศัพท์เครื่องเก่าเอื้อยหั้นแหละ เอื้อยสาวแพรหั้นแหละ
โอ
อ๋อ้
ถ้างั้นก็
ต้อง ต้องไปสะ
น้องนี่ยังบ่ได้มีบ่โทรศัพท์น่ะ
บ่
โอ
โอ้
้
จำเพาะแต่ว่าบ่มีผู้มาเล่นมาหยังเนาะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องจำเป็นได้ไปสากอยู่ในบ้านพุ่นแหละเนาะ
โดย
อืมโดยไฟฟ้าก็บ่มี
อืม
หากเรื่องจะเรื่องจุดหลักนี่คือไฟฟ้าพุ่นแหล้วซาเฮาคิดนี่ได้
แม
แม่น
่น
หนึ่งเรื่องโทรศัพท์อย่าพอเว้าก็ยากเนาะเพราะว่าคัน
โดย
แม่น
ไฟฟ้าสิใต้กลางค่ำกลางคืน
ยังบ่มี
ในความจำเป็นยังบ่มีเลยหั้นนะ
โดย
แม่น
โอ
ถ้าเฮ็ดเวีย้ก ถ้านึ่งข้าวนึ่งน้ำก็นึ่งตั้งแต่สองสามโมงแล้วก็แล้วก็กินข้าวกินน้ำ
นึ่งแต่เว้น
โดย
กินข้าวกินน้ำกินแต่เว้นเนาะ
โดย เพราะว่ามันมืดถ้าค่ำหั้นก็เลย
เจ้า
อื
อืม
มันบ่ได้เห็นหุ่งนั่นแหละ
ม โดยโดยอ่าน้ำในเด้อสะนาง
น้ำในก็ซักสร้างยวกเอาหั้นแหละ
เออก็ยังใครหน่อยหนึ่งอยู่
โอ้
ยังใครอยู่เนาะ
เออยังพอดี
โดย
ตัวนี้เนาะยังใครมีน้ำสั่งหรือว่าน้ำก๊อกน้ำบาดาล
น้ำก๊อก เจ้า
เนี่ยแต่ว่า
น้ำสร้างยวกเอา
มันคลายกว่าไฟฟ้าอยู่เนาะ
โดย
เราบ่มีไฟฟ้านี่ติมันสิ
แต่ไฟฟ้านี่จำเป็น
ลำบากเนาะ
อืม
ลำบาก
บ่มีไฟฟ้านี่ยากนะพี่น้อง
มัน มันถึงยุคสมัยแบบเริ่มพัฒนาเนาะ
โดยเพราะว่าเราใช้หยังก็ต้องใช้กับไฟเนาะ
แม่น
โดย
แบบว่าตู้หยอกตู้เย็นนี่แฮ่งบ่มีเลย
แม่น
โอ้ย
โทรทัศน์ทีวีนี่แหละเนาะ
บ่ได้กินน้ำเย็นน้ำหมู่เลยแหล้วเนาะ
โดยบ่เคยได้กิน
โอ้
บ่ได้เบิ่งฮอดโทรทัศน์มันหยังเลยนี่เนาะ
โดย
ข่าวสารการบ้านการเมืองบ่รู้เลยพี่น้อง
อืม
แม่น
โดย
อืม
หัก
แต่นี่ก็ต้องเข้าไปดินน้ำหมู่ในบ้านพุ่นแหละเนาะ
แต่บ้านก็มันไกลเนาะ
เข้าก็หมู่ก็มันไกลเพื่อสิย่างเข้าก็มันก็บ่ได้ไปไสดอก
อืม
เพราะว่าตัวเองก็มีเวียกมีการละ หมู่ก็ไปไร่ไปนาหั้นแหละ
แม่น
เออ
หมู่ก็บ่ได้ค่อยอยู่บ้านอยู่เรือน
ไปเล่นนำกันก็บ่ได้
แม่น
โดย
คือเก่าเนาะ
เวลาไปลิ้น
ฮอดยาม
เวลาไปลิ้นน้ำหมู่น้ำคู่เวลาไปนั่งอยู่เรือนอยู่ชานหมู่นี่ก็ท้ออยู่บ่ใจ
ก็ท้อ เพราะว่าก็ตัวเองบ่มีคือหมู่หั้นแหละ
โอ
โอ้้
ฟืนไฟก็บ่มีคือหมู่ก็เลยค่อนข้างก็สิบ่ได้ไปเล่นดู๋ดู๋ดอก
เนาะ เนาะ
อืมเฮาไปเฮาก็คิดน้อยใจเด้เนาะโอ้เฮาบ่มีซ้ำหมู่แบบนี้เนาะ
โดย โดย
โดย
อ่ะชื่อชื่อเพิ่นจั่งใดก็กินนี่ลืมไปเลย
ชื่อต่าย
อ้าว
ชื่อ
ตาย
น้องตายโอ้ยความจำสั้นเนาะ
ต่าย <laughs> แม่น
<laughs> แม่
<laughs> น้องต่าย
น้องตาย
น้องตายพี่น้องเอ้ยเนาะ
อายุสิบเจ็ดปี
โดย
เจ้า
สิบหกสิเข้าสิบเจ็ด
สิบหกสิบเก้าสิบเจ็ดสิบเจ็ด
เออ
เก้าสิบเจ็ด
เอ่อใกล้แล้วเนาะ
ยังบ่ได้ฮอด <laughs> แม่นอ่าทางทางเฮามาถ่ายทำนี่ทางน้องนี่เปิดใจบ่
เอ่อล่ำเดือน
โดย เปิดใจก็แม่น หรือว่า
เปิดใจก็แม่นความสงสารก็แม่นนะเพิ่นว่า
โดย โดย
เนาะ
โดย
เปิดใจนี่มันมีหลายรูปแบบเลยเนาะ
แม่นแม่น
เจ้า
โดยทางน้องเพิ่นนี่เปิดใจแบบใดเฮาจะถามแบบนั้นนะ
อืม
อ๋อ
โดย
ถามความรู้สึกน้องเลย
เปิดแบบ
แม่น เปิดแบบความทุกข์ยากบ่หรือว่าความแบบว่าอยากได้มีคนฮักคนหยังได้มันเปิดใจเนาะ
อยากมีเพื่อนอยากมีหมู่เนาะ
เออมือมี
แม่น
มีหมู่มีคู่ธรรมดาไปซั่นเนาะ
โดย
โอ
โดย
้
ครับ
คือว่าทางน้องเพิ่นเปิดใจนี่ก็บ่แม่นสิว่าเปิดใจแต่ว่าหาคู่หาคิงอย่างเดียวเนาะนางเนาะ
ก็
โดย
โดย
เจ้า
แบบว่าเปิดใจอยากให้คนทั้งโลกรู้ว่า
เฮานี่
เฮานี่แบบทุกข์จนบางทีก็มีทางผู้หลักผู้ใหญ่อยากช่วยเหลือเนาะ
แม่น
โดย
โดยอยากช่วยเหลือเข้ามาทางครอบครัวของน้องนี่ก็
เขามาช่วยได้
เข้ามาช่วยได้พี่น้องเนาะ
โดย
โดย
โดยเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็บ่มีหยังอันนี้ก็เดินเจ้าเองบ่เดินเฮือนของแม่
บ่มี
โดย โดยแม่น
อ๋อ
โอ้
ทั้งพื้นไผผ้าก็บ่มี
แม่น
โดยบ่มี
เออเรื่องโทรศัพท์ก็บ่มีทีดอกทีวีโอ้ยแล้วแหล้วเพิ่นว่า
ขาดเบิด
โดย
อืมขาดเบิดแล้ว
แม่นถือว่า
<laughs> เนาะ
ขาดเบิด
ทาง
ขาดหลายอย่างเนาะ
อืม ข้าวน้ำจ้ำปาก็บ่กุ้มแต่ละปีเนาะ
โดย โดย
ครอบครัวใหญ่เนาะเพิ่นเป็นครอบครัวใหญ่
อืม แม่น
เจ้า
ยังบ่ได้ไปแบบไปหาบ่มีไผสิไปหาเฮ็ดเวียกงานทำไสเนาะ
เจ้า
โดยก็
กับ
โดย
กับมันหนึ่งมากับถ้าเฮามานี่มันเป็นแบบว่าบ้านนอกเนาะเข้ามานี่ก็เลิก
อืม
แม่น
แม่น
มันบ่มีบ่อนเวียกงานทำในเขตนี้
จักสิไปหาเฮ็ดเวียกหยังเนาะ
บ่มีแม่น
แม่น
นางเนาะ
โดย
ทางสาวแพรเพิ่นสากโทรศัพท์ไปสากอยู่ไสเนาะ
อืม
เพิ่นก็ให้น้องไปสร้างให้ ก็ไปสร้างอยู่เรือนหมู่น้องก็มีค่อนข้างก็เกรงใจเพิ่นแหน่หั้นแหละ
อ๋
โอ้ไปสากขอไป
อ๋อ
อ
สากเรือนหมู่เนาะ
โดย โดย
ค่อนข้างว่าดินโทรศัพท์นี่ก็
เล่นนำเอื้อยบ่
แบบประหยัดดินแน่นะ
โดย
แปลว่า
<laughs> แบบยอมๆนะ
แม่น
ย้านมันบ่แบตอยู่เด้
บางทีอยากดินเฮิงก็ยันโทรยันแบตเบิดก็เฮาก็ปิดไว้นำสิเด้เนาะ
โดย
โทรอาจสิบ่อยากติดเด้เนาะ
โดย
คือค่อนข้างมื้อนี้เพิ่นไปนาเพิ่นน้องเพิ่นเอาเพิ่นเพิ่นปาโทรศัพท์ไว้เฮือนบ่นะ
โดยโทรศัพท์เพิ่นเบิดแบต
เพิ่นสิบ่เอาไปนำเด้
เออหมดแบต
โดย
เนา
แม่นเพิ่
โอ้
ะ
นย้าน
โทรศัพท์เพิ่นหมดแบตพี่น้องเอ้ย
แม่น
ถ้าว่า เอฟ ซี โทรหาเพิ่นก็คือสิบ่ติดแล้วเนาะหมดแบต
โอ้ย
จุดหลักๆของน้องนี่ก็คือว่าถ้าว่าน้องอยากได้หยังแบบว่าก่อนนำครอบครัวน้องนี่คิดว่า
ที่ความคิดของน้องที่ว่าอยากได้ก่อนน่ะนะอยากได้เป็นขาดแคลน
อยากได้หยังในชีวิตนี่ตอนนี้
ในชีวิต
แบบว่าจะ
โดย
ก็คืออยากช่วยครอบครัวก็อยากได้ไผอยากได้ฟืนให้แม่
ช่วยครอบครัวหรือว่าจะได้หยัง
โอ
ให้พ่อ
โอ้
้
โอ
แปลว่าอยากได้อั
้
จุดหลักเลยนะเนาะ
นไฟเข้าเรือนแม่นซั่นนะ
แม่
โดย
จุดหลักของเพิ่น
โอ
จุดห้ลักของเพิ่นคืออยากได้ไฟฟ้า
พี่น้อง
อยากได้ไฟฟ้า
โดย
ให้พ่อให้แม่เพราะว่าใช้
เข้าเรือนก่อน
โดย
สะดวกสบายเนาะ
มันก็
โดย
อืม
ก็แม่นความน้องเนาะสมัยนี้มันก็ต้องบ่มีไฟก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ
แม่น
เพราะว่าสมัยนี้มันก็ต้องใช้ฟืนใช้ไฟถ้าเราได้
โดย
โดย
ไฟแล้วอย่างอื่นมันก็มาทีหลังเนาะ
โดย ถ้าเราได้โทร
ถ้าเราบ่มีไฟแล้วเราว่าสิซื้อหยังมาก็ยาก
ถ้า ถ้าเราได้โทรศัพท์ก็ซื้อมาก็บ่รู้ว่าสิไปสากอยู่ไสหั้นแหละ สากอยู่เรือนหมู่ก็
เอ่อ
โดย
แม่น
เพราะว่าโทรศัพท์นี่บางที
อยากอายหมู่คือว่าตัวเองบ่มี
โดย
เราก็สิหาได้เนาะ
โดย
แม่น
แต่ว่าไฟนี่เราบ่มีปัญญาเด้พี่น้อง
อ่
โดย
ไฟ
า
โอ้ยถ้าว่าไผผ้าเข้ามานี่แพงบ่เข้าเลย
ก็มีขายหลายคนมาเบิ่งให้ก็หลักหลักก็
เท่าไหร่
เป็นเท่าใด ซาวพันบาทนี่แหละหรือว่าซาวห้าหรือว่า
โอ้สองหมื่นบาท
โอ้สองหมื่นกว่า
ประมาณสองหมื่นกว่าบาทเนาะ
โดย
เนาะ
โอ
อืม
ก็ทางเฮาก็
้ที่ว่าเพิ่นได้มาเบิ่งให้แล้ว
โดย เพราะว่าเพิ่นก็มาเบิ่งให้แต่ว่าก็บ่มีเงินเข้าก็ถามเพิ่นก่อนหั้นแหละ
อื
เออแบบว่าถามเพิ่น
ม
อื
แล้วเนาะ
โดยโดยโดย
มสองหมื่นบาทนี่เป็น
เพิ่นเพิ่นประเมินแล้ว
สองหมื่นบาทเพราะว่าพื้นที่มันไกลเนาะ
โดยอีกแล้วก็
มันไกลเด้
สายแล้วก็เพื่อสิเข้าบ้านก็มันไกลหั้นแหละ
แม่น
มันก็ค่อนข้างมา
โอ้ เพื่อลักเด้
เพื่อฮอดเด้เนาะ
เพื่อทั้งลักทั้งทราย
ลัก
โดย
อืมก็ไกลสมควรเติบเนาะ
แม่น
ไกลอยู่พี่น้องบ้านเพิ่น
แม่น
กับ
ว่าต้องดึงเขามาพุ่นเนาะ อ๋อเพิ่นประเมินให้แล้วประมาณสองหมื่นกว่าบาทเนาะ
โดย
อ๋อ
ทางเฮาก็เห็น
ถ้า เอา
อกเห็นใจเพิ่นอยู่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
เจ้าทางเฮาก็บ่มีหยังก็มีแต่ว่าวอนทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น่
แม น
ก็ถ้าว่าเห็นอกเห็นใจเพิ่นก็ขอ น้ำจิตน้ำใจผู้เล็กน้อยเนาะ
แม่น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 ถ้าว่าอยากช่วยเหลือทาง
แม่น
เจ้า
ครอบครัวน้องเพิ่นเนาะ
โดย
แม่นพี่เนาะ
ก็ ช่วยกันพูดเล็กๆน้อยๆเนาะช่วยเดือ
แม่น
อุ้มอุ้มสู้น้องอ่าให้ได้ความฝันแน่เนาะ
โดยเพราะความฝัน
แม่น
หลักๆของน้องนี่ก็คืออยากได้ไฟเข้าเรือน
แม่น
ซั่นเนาะ
เนาะ อยู่มานี่ก็หลายปีแล้วเพิ่นว่า
ความฝันของเพิ่น โดยโดย
โอ้ก็แต่น้อยเพิ่นแล้วเนาะบ่
อ่า
แต่น้อยพุ่นแหละ
โดย
เจ้า
แต่กี้ก็
ก็เว้าง่ายๆก็แต่พ่อแม่เพิ่นพุ่นแหละรุ่นพุ่นแหละ
โดยแต่แต่ก่อนก่อนก็แต่ยังน้อยน้อยก็มีแต่อยู่ไร่อยู่นาหั้นแหละ
นะ
บ่ได้เข้ามาอยู่บ้านเพราะว่าก็
โอ้
เอออยู่นะ
ไต่ฟืนไต่ไฟอยู่นาพู้นแหละ ตะ ตะเกียงว่านั่นแหละ
โอ
อืม้
แต่ตะเกียงเป็นหลักเนาะ
โดย
ถ้าว่ามีแบบมี เอฟ ซี เพิ่นอยากเฮ็ดบัตรให้ไปไทยเจ้าก็สิไปบ่น่ะ
อันนี้ก็น้องก็อยากไปช่วยพ่อช่วยแม่อยู่หาเงินหาคำหั้นแหละ แต่ว่าก็
อืม
บ่รู้ว่าพ่อแม่เพิ่นให้ไปหรือบ่หั้นแหละ
อ๋อก็ยังบ่ได้ตกลงกับพ่อแม่เนาะ
เอา โดยโดย
โดย
ยังบ่ได้ถามราย
เลย
แต่ว่าที่แน่ๆนี่ทางลูกนี่ทางน้องนี่อยากไปเนาะ
ละเอียดกับพ่อแม่
โดย
อยากช่วยครอบครัวว่าซั่นซะเนาะน้องนี่นะ
โดย
อยากช่วยครอบครัวอยากแบ่งเบาภาระนำครอบครัว
โดย
แม่น
จุดหลักๆของน้องก็คือน้องเว้าไปนั่นแหละเนาะอยากได้ไฟเข้าเรือน
โดย
โดยอยากหาให้พ่อให้แม่นะ แต่ว่าน้องก็ยังบ่มีเงินเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์เนาะเฮ็ดพาสปอร์ตอยากไปถ้าไปประเทศอื่นก็ต้องมีพาสปอร์ต
โดย
แม่น
โดย
ก็บ่มีเงินพี่น้องเนาะ
หนึ่งมากก็อายุก็ยังจำกัดอยู่ช่วงนี้เพราะ
แม่น
แม่น
ว่าอายุยังบ่ถึงสิบแปด
แม่นแม่น
โดย
ปีเนาะ
แม่นแม่น
ถ้าเฮาเฮ็ดบัตรมันก็สิเฮ็ดอยู่อายุสิบแปดปีนะนางเนาะ
เฮ็ด
โดย
โดย
แต่ว่าเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดได้แต่ว่าบ่อนที่ทำงานน่ะนะเนาะ
มันบ่ได้เนาะ
แม่น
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 ทางเฮาก็ยังเห็นเห็น อกเห็นใจเพิ่นอยู่
แม่นพี่น้องเนาะ
ก็ให้ทางน้องนี่สู้ต่อไปเนาะ
โดย
โดย
แต่ว่าช่วงนี้ข้าวน้ำนี่เบิดแล้วบ่
ก็ซื้อกินอยู่ก็
โอ
หาก้ค่อนข้างก็ ซื้อกินก็หาเงินก็เกือบสิบ่ทันหั้นแหละ เพราะว่าช่วงนี้ก็ข้าวมันก็
แพงแน่
ตอน โดยตอนก่อนก่อนก็แฮ่งแพง เพราะว่าตอนนี้ก็เพราะว่ายามนาแล้วมันก็อยากลดลงแหน่ก็พอหากินทันแห
แม่น ก่อนนะ เออ
อืม
น่
อ๋อ
อืม
เฮ็ดนาก็บ่ได้หลาย
อ้าวไผไผเป็นคนไปหาเงินในครอบครัวนี่
โดย
ก็ถ้าสาวแพรมาก็เลาก็ซื้อช่วยป้านั่นแหละ
โอ
โอ้้
เลาก็เอามาให้กินอยู่ ถ้าได้ก็ซื้อช่วยกัน
ช่วยกันเนาะ
ซื้อซอยกันผู้เล็กๆน้อยๆเนาะ
โดย โดย
แบบไผมีก็ซื้อก้อนแบบนี้เนาะ
โดย
ถือว่าครอบครัวใหญ่อยู่ร่วมกันเลยเนาะ
โอ้ย บางบางมื้อก็น้องก็ได้ไปเฮ็ดเวียกฮะอยู่บ่
ก็ได้ไปขุดจิหล่อจินายหั้นแหละ
อืม
มื้อนี้ก็แม่ไปนา พ่อไปนาก็เลยอยู่เรือนให้เพิ่น
อืม
อืมโดยโดยโดย ปกติน้องนี่บ่ค่อยอยู่
โดย มีแต่พ่อแม่
อืมต้องได้ไปหาอยู่หากินเนาะ
โดย
แต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย
เนาะ
เพราะว่า ถ้าเฮาบ่ไปนี่ก็ บ่มีนั่นเนาะบ่มีกิน
บ่มีกิน
โดย
โดยเพราะว่าไปคุดจิรอมันหยังก็เพิ่งเทื่อมาเปลี่ยนข้าวเนาะ
อืม แบบ แม่นก็มีบ่มื้อแบบว่าบ่มีข้าวกินมื้ออดนี่
ก็มี
โอ้
อ๋อ
มี หาบ่ทันก็มี
แม่น
บางคาบนะเนาะ
โดย
ว่าซั่นซะ
แม่น
โดย
พากันแบบว่า กินแบบเทื่อมีก็กินแบบบ่อิ่มก็มีติ
โดยก็ม้
โอ
ี
มันก็ต้องมีแหละแนวนั้นเนาะ
แบบข้าวน้อย
เนาะ
เพราะว่าเราบ่มีข้าวเด้
สิเนาะ
โดย
เราหาบ่ทัน
แม่น
เอาพื้นว่าเราไปหาแนวอยู่แนวขายมันก็บ่แม่นของเราปลูกมาฝังเนาะเทื่อ
เออ
โดย
ไปก็บ่เห็นบ่มีพี่น้องบ่ได้เออมัน
เพื่อสิได้เนาะ
โดย
ก็บ่มีกินคือว่าแหละอ่าก็เห็นใจน้องเพิ่นอยู่
แม่น ถ้าไปหาอยู่หากินมาขายถือข้าวไปนำบ่
ก็บ่ได้ถือ
อืมเพื่อมาบ่อยากบ่นั่น
ก็อดเอาหั้นแหละ
อืม
อดเอา
<laughs> เดี๋ยวเนาะเพื่อมาเนาะก็ค่ำเนาะ
แม่
โดย
โดย
โอ้ยเห็นใจน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อพี่น้องเอ้ย เห็นใจน้องเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็ แบบข้าวน้ำก็ข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่กุ้มอยู่กุ้มกินเนาะ
โดย
บางมื้อก็อด
อด
แม่น มื้อได้กินมื้อบ่ได้กินเนาะ โอ้ย
แต่
อ่ะ
อัน
ว่าจังได๋เฮาบ่สุข
ก็เฮาถามเพิ่นก็ หลายมาพอสมควรแล้วว่าซั่นเนาะ
แม่น
โดยก็อยากอำลาพาจากพี่จากน้องเมื่อสะก่อนแล้วบัดนี้
อาคันซั่นเฮาก็ แม่น ซั่นสะแก้วก็สิเอาเงินให้ทางน้องเพิ่นเนาะค่าเสียเวลมเวลาพี่น้องเอ้ย
โดย
มีเงินอยู่ สิบพัน กีบเนาะพอให้น้อง
จ้า
ซื้ออิหยังซื้อกระต้มขนมกินเนี่ยเนาะหานะ
โดย
โดย
โดย อ่าเฮาก็รบกวนเวลาน้องเพิ่นก็หลายพอสมควรเลยเนาะ
โดย
อ่าตั้งที่ที่ที่แรกๆเฮาก็ว่าสิมาหาสาวแพรเพิ่นเนาะก็บ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นอยู่นี่นะ
โดย
โดย
อืม
อ่ะอันถามตรงๆเจ้าเป็นหลานหรือเป็นน้อง
เป็นหลาน
เป็นหลานเนาะ
หลานเออ
โอ้
เป็นลูกของเอื้อยสาวแพรบ่
แม่ของเจ้าน่ะเป็นเอื้อยบ่หรือว่าพ่อ
แม่ของน้องอะเป็นป้าของสาวแพร
โอ้เป็นป้า
ป้าอีก
โดย โดย
ป้าแบบใดทั้ง
ป้าเอื้อยของของแม่
เอื้อยของแม่เนาะโดยโดยโดย อ่ ก็มันจะคล้ายๆกันอยู่เนาะ
โดย
โดยอ่าทานสนะเฮาก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อนางเด้อ
โดย
ขอให้เจ้าจึงอยู่ดีมีแฮงเด้อบัดนี้เด้อ
โดยอ่ะ
โดย
เอาสู้ต่อไปเจ้า
โดย
โดยจ้าสบายด
สบายดีเด้อ
ี
ลาเมื่อก่อน โอเคเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ได้มาถ่ายทำทางน้องต่ายเพิ่นเป็นที่เฮียมห้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็เรื่องราวของเพิ่นเพิ่นเล่าออกมาให้เฮาฟังก็ทุกข์ยากอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางพี่แหละทางพื้นทางไผพี่น้องเนาะก็บ่มีพี่น้องก็การการใช้จ่ายไผผ้ามานี่ก็แพงพอสมควรเพิ่นว่าก็ตกอยู่ประมาณ สองหมื่น บาทพี่น้องเนาะทางเฮาก็เห็นอกเห็นใจนำเพิ่นหลายอยู่พี่น้องเอ้ยก็ทางเฮาก็บ่มีหยังหลายก็ก็ทางเฮานี่ก็มีแต่กำลังใจให้น้องเพิ่นสู้ต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าผู้ใดมีตาสงสารเนาะอยากมาช่วยเหลือทางน้องเพิ่นก็ติดต่อทางบ่อสุขเฮาได้เด้อพี่น้องเด้อก็ถ้าว่าทางบ่อสุขเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้ำน้องแขกผู้ที่รับชมและรับฟังเนาะบ่สุขุสุคนพี่น้องเอ้ยและก็มาฮอดนี้ทางบ่อสุขก็บ่มีหยังหลายเนาะก็จะลาพาจากพี่จากน้องเมื่อสก่อนพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย